อ่าสำหรับรอยแยกมิติเนี่ยเวลาเราเข้ามาให้จับคู่เข้ามานะฮะอ่าเวลาเข้ามาปุ๊บเราก็ตีมอนตามปกติเลยนะฮะตีมอนตามปกติ แล้วก็วิ่งทางฝั่งขวาไปเลยครับ ให้เพื่อนทำ damage ไปฮะ อืมเดี๋ยวมาดูด่านนี้ว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ อ่ะวิ่งขวานะฝั่งซ้ายนี่คือเป็นแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ skill บอสนะไม่ต้องไปก็ได้ครับ ฝั่งซ้ายอ่ะไปขวาเลยครับ เคลียร์มอนขวาแล้วก็ไปตีบอสได้เลยฮะ ตอนนี้เราก็ตีมอนเก็บ stack ไปก่อนครับไอตัว Q นะฮะเห็นหลอดหลอดบาร์ไหมฮะตัว Q อ่ะไม่ต้องอ่าไม่ต้องใช้นะเกิดไอตัว Q ขึ้นมาเก็บไว้ใช้กับบอสนะครับ อย่างเงี้ยสีฟ้าได้เก็บไว้ใช้กับบอสเก็บ stack ให้เต็มให้ครบสาม stack นะครับ ตอนนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆ skill damage แรงๆก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้ใช้ยัดบอสทีเดียวฮะ เก็บ stack ให้เต็มก่อน ไอมอนพวกนี้คือมาให้เราเก็บ stack เฉยๆ อ่ะมาเดี๋ยวเราไปห้องบอส อันนี้คือห้องบอสนะฮะบอสก็ stomp อย่างนี้นะฮะเพราะงั้นเราต้องพยายาม air combo บ่อยๆนะ
Careful.
เวลาเล่นกับบอ สนะครับ
The dark flame expeller.
บอสก็จะไถ skill ชาร์จมาก่อนเลยเราก็
Roar can detonate small void crystals.
หลบก่อนฮะ อย่าเพิ่งบวก อ่าไม่ต้องรีบบวกก็ได้ครับ
Blasts may be too much.
เรา combo ไปเรื่อยฮะอันนี้บอสก็จะ combo อ่าเห่านะฮะ พยายาม air combo ให้ได้นะครับ รอให้ stack เต็มก่อน บอสปั่นบอสปั่น เราเริ่ม buff แล้ว buff นะเวลาละชาร์จต่อย ทุ่ม อืม ชาร์จ skill ตีต่อยไปอืม ยัดฮะยัดยัดบอสแตกก็ยัดครับ ยัดไปเรื่อยๆครับทำ damage ไปเรื่อยๆฮะชิวๆตีบอสไป ไม่มีอะไรมากครับสำหรับอ่าห้วงลึกนะฮะ ชาร์จต่อย บอสตอมนะฮะระวังด้วย พยายาม air combo นะครับ ดูเลือดฮะ หลบ ไปข้างๆครับข้างๆข้างๆเห็นเห็นเสาไหมฮะ
A dark flame tornado.
หลบหลบหลบด้านหลังเสาฮะ
Cover behind the boulder. It's harnessing the raw power of the flame,
พยายามหลบ หลังเสา แต่ว่าถ้าเกิดมี ตัวลด damage ก็สามารถใช้
not try to fight it now.
skill ตัวลด damage ได้นะพยายาม air combo บ่อยๆครับเพราะว่าบอสชอบ stomp นะครับ พยายาม air combo ครับ เราก็ยัด damage ไปเรื่อยหลบหลบด้านข้างทำ damage ด้านข้างนะครับ ชาร์จต่อย ชาร์จ ต่อย ทำ damage ไปเรื่อยฮะไหล damage ไป โอเคเรียบร้อยเคลียร์ ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็อย่างหนึ่งด่านนี้จะเป็นด่านที่เอาไว้เก็บเลเวลของเราหลังจากนี้ด้วยเนาะ อ่า แล้วก็ลุย เรียบร้อยครับด่าน รอยแยก <laughs> ง่ายไหมไม่ยากเลยเนาะโคตรง่ายเลย